รายงานสต็อกสินค้านะครับ เริ่มแรกก็มาที่เมนูรายงานแล้วก็เมนูย่อยนะครับ รายงานสต็อกสินค้ากดแล้วก็จะมาเจอหน้าจอนี้นะครับ ก็สามารถค้นหาข้อมูลจากชื่อหรือว่ารหัสสินค้าประเภทสินค้าสาขา สีไซส์แบรนด์นะครับ พวกสีไซส์แบรนด์พวกนี้ส่วนมากก็จะเป็นพวกสินค้าประเภทแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสื้อผ้ามีหลายสีมีหลายไซส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ละแบบนะครับ แต่ละแบรนด์ เดี๋ยวเรามาลองใส่ข้อมูลกันเลยนะครับ อันนี้ใช้ชื่อสินค้าหรือว่ารหัสสินค้าก็ได้นะครับ ตรงนี้ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เป็นน้ำเปล่าสมมตินะครับ หรือว่าจะเป็นรหัสสินค้าก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ประเภทสินค้านะครับ แล้วก็เลือกสาขา เสร็จแล้วก็กดแสดงข้อมูลนะครับ นี่ถ้าเลือกประเภทไม่ถูกมันก็จะไม่ได้นะครับ ชึบถ้าถูกมันก็จะกดมันก็จะโหลดนะครับ นี่ก็จะแสดงขึ้นมานะครับ นี่เป็นเบียร์ลีโอนะครับ ก่อนคือยอดจำนวนก่อนปรับสต็อกนะครับ ส่วนหลังคือยอดจำนวนหลังปรับสต็อกในสินค้านั้นๆนะครับ สามารถกดตรงนี้ได้ครับ สินค้าเชื่อมโยงนะครับ ถ้าสินค้านี้เป็นประเภทแบบสินค้าเชื่อมโยงก็จะแสดงตรงนี้นะครับ สินค้าเชื่อมโยงก็หมายถึงแบบประเภทแบบน้ำเราซื้อมาเป็นแพ็คอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาแยกขายเป็นขวดอีกทีอะไรแบบนี้นะครับ มาเชื่อมโยงตัดสต็อกแล้วก็รวมกันอะไรพวกนี้นะครับ สมมติผมเอามาม่าผมไม่ได้ทำสินค้าเชื่อมโยงไว้ จริงๆมาม่าเป็นสินค้าเชื่อมโยงอยู่นะครับ คือเราซื้อมาเป็นแบบกล่อง แล้วมาขายเป็นซองนะครับ นี่ผมไม่ได้ทำละเอียดมากนะครับทำให้ดูแค่คร่าวๆนะครับ ตัวอย่างนะครับ นี่ก็สามารถส่งออกเป็น Excel ก็ได้นะครับ ไฟล์ Excel นะครับ เดี๋ยวเราลองสินค้าใหม่ สมมติผมค้นหาสินค้าแบบมี serial จริงๆ Pepsi ไม่มี serial นะครับ แต่ผมทำไว้เป็น serial สินค้ามี serial ส่วนมากจะเป็นแบบพวกโทรศัพท์อะไรพวกนี้ก็แสดงข้อมูลเนี่ยมันก็จะกดตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเป็นสินค้ามี serial ปึ๊บนี่ แต่ละ serial นะครับ เป๊ปซี่ขวดนี้ขวดนี้ยังอยู่ในสต็อกขวดนี้ขายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ว่านำเลข serial ไปค้นหาก็ได้นะครับ หรือว่าจะค้นหาจากสถานะก็ได้นะครับ แบบสินค้าอยู่ในสต็อกสินค้าขายแล้วหรือว่าทั้งหมดอะไรเงี้ยตรงนี้นะครับ นี่ก็ทำให้ดูคร่าวๆนะครับแล้วก็ไปประยุกต์ใช้นะครับ ว่าจะเอา serial นี้ไปค้นหาก็ได้นะครับ ปึ๊บ อ๋อตรงนี้ นี่ครับก็เจอนะครับ หรือว่าค้นหาจากเลขบิลก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับทุนต่อชิ้นเฉลี่ยตรงนี้ก็กดได้นะครับตรงสีฟ้าเนี่ย เอาเข้า รับเข้ามาแต่ละรอบราคาทุนเท่ากันไหมนะครับราคาทุนเท่าไหร่อะไรไงนะครับ อันนี้เราก็ตัดสต็อกแบบ FIFO นะครับมาก่อน ขายก่อนนะครับมาทีหลังขายทีหลังนะครับ First in first out นะครับ ก็เป็นรายการสต็อกสินค้าแบบคร่าวๆนะครับ